พี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วจ้า อยู่หน้าบ้านนี่แหม พอดีอัน ยายแอ๋วมาย่างเบิ่งสำรวจเบิ่งอันน้ำเฮ้จ้านี่ อยู่คลองน้ำหน้าบ้านฝนตกหลายๆแล้วว่าน้ำขึ้นหลายปานใดน้อว่าซั่นเราย่างมาพ้อ เบิ่งนี่นำข่อยจ้าเห็ดมอเรลแม่พี่น้อง ป๊าดเบิ่งดอกนี่ ข่อยดึงขึ้นมาเพราะว่า ข่อยบ่ฮู้ว่ามันอิหยังข่อยว่ามันเห็ดหยังน้อว่าซั่นข่อยก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำจ้าตอนนั้นน่ะเลยบ่ได้ถ่าย โอ้ ออกแล้วออกแล้ว ข่อยสิได้ไปหาเบิ่งอยู่ป่าที่ข่อยเคยเก็บปีกายนี่แล้วเบิ่งพี่น้อง โอ้ยก็คือเห็นข่อยเล่นโอ้ข่อยไปหาเบิ่งอยู่นำป่าใหญ่ หาย่างหาจนขาลากก็บ่พ้อ ป่าสิพ้อจั่งใดมาอยู่หน้าบ้านเจ้าของบาดทีนี้ บ่ฮู้ว่ามีหลายบ่ แต่ว่าอัน หมู่ข่อยเลาสิตัดหญ้าอยู่แถวนี้พี่น้อง เลาก็สิตัดถิ้มหมดคือเก่านั่นล่ะ ก็บ่กล้าไปบอกเพิ่นเนาะยามเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็สิตัดถิ้มคือเก่าแล้วเบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่งโอ๊ยโทษทีจ้าลืม โอ้แล้วเบิ่ง โอ้ดอกเดียวกันติ มันคนละดอกแล้วเบิ่งพี่น้อง ว้าเอาดึงมาเบิ่งดู ข่อยสิไปปล่อยให้ปล่อยไปเดินบ้านข่อยกันนะ นี่จ้าพี่น้องบ้านยายแอ๋วอะ ข่อยสิไปปล่อยไว้นำสวนข่อย นำป่าหญ้าบ้านข่อยเบิ่งห่าเที่ยเพิ่นออกแล้วเบิ่ง กินต่อซะทากก็ได้ มีอีกบ่เนี่ยหือจั่งใดจั่งค่อยว่ามาออกอยู่หม้องนี้บัดนี้แหม ข่อยสิไปเบิ่งตอเห็ดอั่นหูหนูพร้อมจ้ะอยู่หั้นน่ะพี่น้องเดี๋ยวไปก็เห็น พะลอพะแลอยู่ข่อยสิไปเก็บเอาก่อน มื้อนี้ยายแอ๋วสิพาหาเลาะเก็บเห็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดไสสิไปเก็บฮอดไสแหน่ตอนนี้เก็บอยู่นำป่าหญ้า เดินบ้านเจ้าของกับเดิน บ้านหมู่ข้างบ้านแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำข่อยจ้า ป๊าดติโถ มางามแท้นั่น ข่อยสิหันไปทางนั้นก่อน ขอโทษด้วยจ้าพี่น้อง อย่างงามเด้อพุ่นน่ะ ข่อยอยากได้ช็อตงามๆนะจ้า ว่าหนึ่งหันข่อยเบิ่งอยู่ในสวนข่อยข่อยพ้อเห็ดดำหวานกำลังป่งกำลังขึ้นจ้า ข่อยสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ สิเก็บหูหนูอยู่นี่ซะก่อนจ้ะนี่ อยู่ตอเก่านี่ละ มึงดูพุ่นน่ะ อย่างงาม ข่อยเอามอเรลอันกองไว้หั่น อันกินบ่ได้ดอกจ้า นั่นเปื่อยแล้ว ข่อยสิเอาไปปล่อยไปในสวนข่อย ห่าเพิ่นเกิด ห่าเป็นสปอร์ให้ข่อยได้เก็บ ตอนนี้เก็บหูหนูอยู่นี่ซะก่อน นี่ โอ้ มื้อนี้ยายแอ๋วสิพาไปหาเลาะ หาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดไสแหน่ ช่วงนี้ฝนตกหลาย ฝนตกดีดีปีนี้ หูหนูก็เลยงาม ก็เลยได้หมานแต่หูหนูจ้า เห็ดแทดข่อยก็เห็นขึ้นแล้วเด้ ว่าหั่นเห็ดแทดฝรั่งข่อยเอิ้นเพิ่น เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อจ้า อยู่เดิ่นเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้ข่อยสิไปย่างเบิ่งอีกหม่องหนึ่งก่อน พุ้นน่ะ ตั้งว่าหลาย นี่ ยายแอ๋วบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้เก็บเห็ดโดนแล้วจ้าพี่น้อง มันบ่มีเห็ดสิได้เก็บนะ มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะสิพาเก็บจ้า พี่น้อง ข่อยมาพ้อเห็ดเซนต์จอร์จ ข่อยลืมไปว่าเพิ่นเคยออกอยู่นี่จ้า นี่ อยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ลต้นนี้ หลังบ้านหมู่นี่แหม อยู่หั่นก็มีเด้อนั่น ข่อยสิเก็บเอากันนะ มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยสิเก็บกันนะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นแซ่บอยู่ กลิ่นแฮงกะซ่าง พี่น้อง ข่อยลืมเอาถุงมือมานำแหม ข่อยบ่ค่อยสิอยากบายเพิ่นมือเปล่าปานใด <laughs> เพิ่นกลิ่นแฮงนะ โอ๊ย กะซ่าง จั่งใดจั่งใดกะได้ว่าแล้ว ได้บายแล้ว เอ้า คือพลอยแท้ล่ะ นั่น กลิ่นน่ะ โอ้ย กลิ่นเพิ่นคักแท้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กลิ่นบักอย่างแฮงเลย แต่ว่าบัดยามเฮาเฮ็ดสุกแล้ว แซ่บเด้อจ้ะนี่ บ่มีกลิ่นนั่นฉิวๆ จั่งซี้ดอก ข่อยมักลาบจ้ะพี่น้อง เอาบ่เหรอ เอากันนะ อยู่หม่องข่อยไปย่างหมา ข่อยก็เห็นออกแล้วเด้อพี่น้อง พาหมาไปย่างนะ แต่มันบ่เป็นตาเก็บ มันมีอึหมาจ้ะ เอาพี่น้อง หม่องที่เพิ่นเคยเกิดอยู่นี่ คือบ่เห็นออก ถึงบ่เห็นเกิด สงสัยสิบ่ทันได้ขึ้นเด้นี่ หรือว่าเพิ่นย้ายหม่องวะ ข่อยเก็บอยู่หม่องหั้นแม่จ้า หม่องหั้นน่ะ อยู่พุ้นน่ะ อยู่ทางนั้นน่ะ หญ้าเขียวๆ นะจ้า มีบ่เนี่ย ไปเบิ่งดู ข่อยมาหามอเรลเด้เนี่ย <laughs> ข่อยว่าหาเทื่อมีมอเรลหลงเกิดอีกนำหมู่นี้นะจ้าพี่น้อง มีบ่นี่ บ่มีติ ไปหาหม่องเดิ่นบ้านหมู่หม่องหั้นบัดนี้ เดิ่นใหญ่ๆ นั่น เอ้า มันเห็ดอีหยังล่ะนี่พี่น้อง ละเบิ่ง เฮ็ดหยังก็ซ่างเพิ่นต่อยเพิ่นอยู่ต่อบ่ฮู้จักเพิ่น อันน้ำโหงหลายหลายจ้ะบ่ทันได้เห็นเห็ดแนวอื่นอยู่เห็นเห็ดอันนี้แล้วเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ยสองดอกตอนเนี้ย เอ้าแม่นหยังอีกซั่นนั่นน่ะ เป็นขี้ตมไหมจ้าอันนี้ก็แม่นหยังบ่นั่นอยู่ใกล้ๆอึกระต่ายเขาลอแคเลอยู่นั่นจ้า นั่นก็แม่นนั่น ข่อยสิพาเบิ่งเห็ดแทดข่อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดแทดฝรั่งเนาะจ้า เพิ่นสิเกิดอยู่หม้องนี้ล่ะ แต่ว่าบ่รอดดอกเพราะว่าเพิ่นตัดหญ้า เดี๋ยวไอ้อากาศแห้งๆเพิ่นก็สิมาตัดหญ้าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จละโอ้นี่ <laughs> อยู่ทางหลังนี่เองข่อยจำหม้องบ่ได้ นี่จ้าเห็นขึ้นมาแล้วดอกหนึ่ง อันเห็ดมอเรลนั่น เกิดอยู่หม้องหันจ้าพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ตัดหญ้านั่นอยู่หม้องหันแหมถ้าเพิ่นบ่มาตัดหญ้าง่ายนั่นเขาว่าสิขึ้นมาอีกอยู่ตินั่น บาดที่นี่ข่อยสิพามาเบิ่งเห็ดดำหวานอยู่หน้าบ้านข่อยจ้า เพิ่นกำลังขึ้นมา ข่อยเห็นอยู่สองจุดสองหม่องบังหันใส่ละ หลงหม่องแล้ว ใส่ละเห็นทากไต่ง่อมๆกินเพิ่นอยู่ นี่จ้านี่จ้าฮอดแล้ว นี่จ้าพี่น้อง เห็ดดำหวาน คือออกยามนี้บุนี่แต่ก่อนสิออกช่วงเดือนตุลา บาดที่นี่เพิ่นเปลี่ยนยามมาออกยามนี้ปีกายนี่ล่ะ ใส่ละเหออีกดอกหนึ่งก็คือเห็นอยู่ว่าหันหายไปใส่แล้ว อันนี้จ้าพี่น้องดอกหนึ่ง นี่จ้ากำลังขึ้น ปล่อยเพิ่นไว้หั่นละรอดก็รอดบ่รอดก็แล้วไปจักหน่อยเพิ่นก็สิพากันขึ้นมาอีกหลายอยู่เต็มเดินนี่ละโลดอะ หวังว่าสิออกเต็มเดินเด้อค่ะ <laughs> ไปจ้าย่างหาเบิ่งเห็ดมอเรลหาเที่ยมีหลงเหลือเกิดอยู่นำในเดินบ้านข่อย อันนี้อยู่เดินบ้านข่อยจ้าอยู่ทางหน้าบ้านอยู่หม้องนี้แหมพี่น้องเป็นตามีเห็ดออกข่อยว่า ข่อยตัดหญ้ามื้อนั้นเป็นทรงสิมีเห็ดข่อยแฮ่งหาบ่เห็น อาจสิมีข่อยอาจสิจ่งไว้เที่ยหน้าข่อยสิบ่ตัดหญ้าหม้องหั้นข่อยตัดหญ้าจนว่าเกลี้ยงโพดรึใดบุนี่ บ่พ้อเห็ดอันอื่นดอกจ้า นี่จ้าตอนนี้ ช่วงนี้ตอนเช้าได้เห็ดหูหนูกับ เห็ดจอดจ้ะเซนต์จอร์จจาก หมู่ข้างบ้านบ้านหมู่นั่นล่ะจ้าน่ะ เดินหน้าบ้านใหญ่ๆกว้างๆน่ะ ตอนบ่ายข่อยจั่งสิออกไปหาเบิ่งอีก เท่านี้ก่อนเด้อจ้า